สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีข่าวมาอัปเดต เกี่ยวกับละครใหม่ของทางช่อง 7 แต่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อนักแสดงนะคะ เขียนบทเตรียมงานเท่านั้น ก็คือเหมือนเป็นการอัปเดตนิยายเรื่องใหม่ที่ช่อง 7 เตรียมจะสร้าง ชื่อเรื่องว่าเคหาสน์นางคอยของผู้เขียนพงศกร ละครเรื่องนี้นะคะ เขาเริ่มเขียนบทกันแล้ว เห็นเขาว่าน่าจะอยู่ในเครือของกันตนา ถ้าไม่ใช่ค่ายกันตนาก็ค่ายมุมใหม่สองค่ายนี้แหละ แล้วเขาบอกว่ามีการวางตัวนักแสดงแล้วนะคะ แต่ทางช่องเนี่ยยังไม่ได้ออกมาเปิดโผให้เราได้รู้แค่นั้นเอง จนแฟนคลับช่อง 7 เนี่ยหลายคนที่เขารู้ว่ามีการเตรียมงานแล้ว หลายคนนะคะก็เข้าไปแคสนักแสดงกันเล่นๆ ว่าอยากให้นางเอกคนนู้นพระเอกคนนี้ได้เล่นเรื่องนี้ ซึ่งสำหรับคนที่เขาเคยอ่านนิยายเนี่ยเขาก็พอจะรู้มาบ้าง ว่าพระเอกนางเอกคนไหนของช่อง 7 เนี่ยถึงจะเหมาะกับเรื่องนี้ หลายคนนะคะมีการเสนอชื่อพระพายลมิดา มุกดานลินลักษณ์ เมเมธัญวี แล้วก็มินนี่พันธิลา หลายชื่อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนางเอกที่อายุยังไม่มากนะคะสำหรับคนที่เคยอ่านนิยายเนี่ยเขาบอกว่า character ของนางเอกเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่สวยสง่า บอบบาง อายุยังไม่เยอะหลายคนก็เลยเสนอชื่อของมุกดาพระพาย มินนี่เมเมแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่หลายคนเสนอชื่อขึ้นมา ส่วนพระเอกนะคะ หลายคนก็จะมองว่าอาจจะเป็นธันวาเหมาะกับพระเอกเรื่องนี้บูมกิตก้องเวียศุกลวัฒน์อะไรประมาณนี้ ก็มารอลุ้นแล้วกันว่าช่อง 7 เนี่ยเปิดโผมาเมื่อไหร่ จะเป็นใคร จะเป็นรายชื่อที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ หรือว่าอาจจะพลิกโผแบบสุดๆ ก็มารอลุ้นกัน คลิปนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเขามีการเขียนบทและวางตัวนักแสดงอันนี้ชัวร์แล้ว คนเขียนบทเป็นคนทวิตตอบแฟนคลับที่เข้าไปถามเองเลย ไปฟังเรื่องย่อกันหน่อยก็แล้วกันนะคะว่านางเอกช่อง 7 คนไหนที่เหมาะกับนางเอกเรื่องนี้ รวมถึง นักแสดงนำอีกหนึ่งคน ซึ่งก็เป็นบทของผู้หญิงเหมือนกัน แต่บทนี้นะคะต้องใช้นักแสดงรุ่นใหญ่หน่อย เพราะว่ามีอายุพอสมควร ก็ไปอ่านเรื่องย่อกันเลย กุ้ง หญิงสาวสวยสง่าและบอบบาง ผู้มีชาติกำเนิดลึกลับ ชีวิตในสลัมของเธอดูผิดที่ผิดทาง ราวกับกุหลาบที่ตกไปอยู่ในดงน้ำคำ ความจำเป็นทำให้กุ้งต้องเดินทางไปยังคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ตั้งอยู่บนชะง่อนผา เพื่อทำงานเป็นพี่เลี้ยงดูแลคนวิกลจริตผู้หนึ่ง ที่สวมหน้ากากแก้วอยู่ตลอดเวลาไม่เคยเผยให้ใครเห็นโฉมหน้าที่แท้จริง เธอไม่เคยคิดเลยว่าการเดินทางไปยังเคหาสน์นางคอยครั้งนี้กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เมื่อกุ้งค้นพบว่าคนไข้ของเธอนั้นแท้จริงแล้วไม่ได้เป็นคนวิกลจริตอย่างที่ใครๆกล่าวหา และคนไข้ของเธออาจเกี่ยวพันกับเพชรสีชมพูอัญมณีล้ำค่าที่หายสาบสูญไปนานนับ10 ปี เรื่องย่อก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครยังฟังไม่ค่อยเข้าใจ เดี๋ยวไปหาอ่านกันได้นะคะ พิมพ์ไปว่าเคหาสน์นางคอย เป็นนิยายของพงศกร เท่าที่ฟังจากเรื่องย่อ บทเด่นๆก็จะไปอยู่ที่นางเอก กับอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นบทผู้หญิงเหมือนกัน แต่ว่าบทนี้น่ะต้องใช้นักแสดงรุ่นใหญ่นิดนึง เป็นบทที่ท้าทายทั้งคู่เลยนะคะ ถ้าเกิดเปิดโผมาเมื่อไหร่จะมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้ามีความผิดพลาดตรงไหน เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย